Patong Combat ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับ เราเดินทางมาถึงคู่ที่สองของรายการเพชรบ้านแหลม กับเจมาร์คคูเปอร์นะครับ น้ำหนักนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ ต่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ อายุ สามสิบห้า ต่ออายุ สามสิบสาม ครับ ต้องบอกว่า โอ้โห เพชรบ้านแหลมนี่ หนึ่งร้อยสิบ ไฟต์ครับ ชนะ แปดสิบห้า แพ้ ยี่สิบสาม เสมอ สอง ครับ ในขณะที่เจมาร์คคูเปอร์นั้น ยี่สิบแปด ไฟต์ครับ ชนะ สิบเก้า แพ้ เก้า นะครับ เพชรบ้านแหลมนั้นมาจากกระบี่นะครับ ปักกระบี่ซ้อมค่ายมวย KOR.ADISAK ในขณะที่เจมาร์กนั้นเป็นนักชกจากสหรัฐอเมริกาครับ พักและฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยไทเกอร์มวยไทยนะครับ เจมาร์กได้มาโชว์ไว้ที่สนามมวยป่าตอง ให้แฟนมวยได้สัมผัสมาแล้วนะครับ แม้ว่าจะแพ้กับคู่ต่อสู้แต่ก็ต่อยอย่างสนุกแล้วครับ สนามมวยป่าตองก็ภายใต้การบริหารงานของดรชัยนันท์สติกุล เรามีมวยด้วยให้ชมด้วยกัน ห้า วันนะครับ เริ่มจากวันจันทร์ พี เค วัน ศึก พี เค วัน Monday Night ครับ โดยโปรโมเตอร์เล็กภูเก็ตและวันนิพนธ์วิชัยดิษฐ์นะครับ วันอังคาร Tuesday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทูพร้อมทีมงาน พฤหัสบดีก็ป่าตอง Fight Night โดยหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีนะครับ ช่องงานถ่ายทอดสดมีมือโปรผู้ช่วยอย่างสายธดาลูกบ้านใหญ่นะครับ แล้วก็วันเสาร์ Saturday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทูพร้อมทีมงาน ปิดท้ายที่วันอาทิตย์นะครับ ป่าตองคอมแบท โดยฝีมือของโปรเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีนะครับ มีแสนธดาลูกบ้านใหญ่ครับเป็นมือโปรผู้ช่วย ทั้งห้ารายการนะครับ เราได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกวรรณยุทธสุทธิกุลกับนายกเทศมนตรีเมืองกระทู และก็นายนารีสอร์ทแอนด์สปานะครับ บรรยากาศร่มรื่นเป็นธรรมชาติ เสน่ห์ภูเก็ตนึกถึงที่พักนึกถึงนายนารีสอร์ทแอนด์สปาครับ
คู่แรกต้องบอกว่าสุดมันเลยทีเดียวครับมาพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมา มาแล้วก็มาโดนแข้งขวาครับยุบเลยครับ
ต้องบอกว่าโดนสะสมเลยครับ
มาดูคู่ที่สองครับนี่จอมเก๋านะครับ จอมเก๋าจากกระบี่เพชรบ้านแหลม KOR.ADISAK ครับ เมื่อกี้ ก่อนเข้ารายการเจอแก แกมาทักทายแกบอกว่าพี่ผมซ้อมเยี่ยม
เดี๋ยวก็รู้ครับ
<laughs> อ่าอายุเยอะนะแต่ว่ามันร่างกายก็ดูกล้ามเนื้อเนี่ย
โอ้ร่างกายยังดี ยังลีนอยู่นะครับต้องบอกว่า
ครับผม
โอ้ดูครับแทบไม่มีไขมันนะครับ
อ่า
เพชรบ้านแหลม เดี๋ยวเราก็รู้ว่าเก๋าจะช่วยได้หรือเปล่าครับ
อ่าเพราะว่าทางด้านมุมแดงนี่หมัดเขาไม่ธรรมดานะพี่อ้นนะ
อ่า
ไอเจมาร์คคูเปอร์นี่
อืม
จากสหรัฐอเมริกา อืม ก็ซ้อมอยู่ที่ไทเกอร์มวยไทยครับ
อ่า
อืมซอยตาเอียด
คู่แรกนั้นเก๋าเอาอยู่แล้วครับ
อืม
เพลงเอก รูปร่างเล็กกว่าเหมือนเหมือนคู่แรกเลย
อืม
นะครับ เอาละครับคู่แรกนั้นเพลงเอกเล็กกว่าแต่เก๋า
อ่า
คู่นี้ก็เพชรบ้านแหลมนั้นเล็กกว่าแต่เก๋าเหมือนกัน
อืม อ่าแหลมเพชรแหลมเพชรมาเขามีแหลมเพชรแหลมทอง
อ๋อ อ่า
อ่าแหลมเพชรต่อสัญชัยของสารวัตรแกะ
อืม
อ่า
มีแหลมเพชรและมีแหลมทองแต่ก่อนนี่ผมคิดว่าเป็นพี่น้องกันแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นญาติกัน
ใช่ครับอืม ไม่ใช่อ่ายากครับแหลมทองตอนนี้ก็
เป็นญาติกัน
ไปต่างประเทศนะพี่อ้นนะ
อ่า
อ่า
ส่วนแหลมเพชรนี่ก็สอนมวยอยู่ ในภูเก็ตแล้วก็รับงานเป็นบอดี้การ์ดนะครับ
อ่าใช่ อืม
อ่าแหลมทองแหลมทองนี่พ่อ ก็เป็นนักมวยเก่า
อืมใช่ครับใช่
นะครับ อ่า บังอะไรผมจำไม่ได้ละ
อืม
แล้วก็ตอนนี้ อ่าเขาเลือกทำกระชังเลี้ยงปลาอยู่
อ่า
ที่
แหลมสักแหลมสักแถวนั้นไหม
ที่อ่าวลึกเนี่ย
อืมใช่อ้าวลึกเลี้ยวขวาก็เป็นแหลมสัก
อ่า ใช่แหลมสัก
ใช่
อ่า ล่าสุดผมเพิ่งไปเยี่ยมมา
อ่าครับผม
นะครับก็โอ้โหพอเจอหน้านี่ก็คุยเรื่อง
อืม
มวยเก่าๆเนี่ยโอ้ คนคนมวยเก่านี่พอเจอหน้ากันแล้วนี่คุยกันยาว
<laughs> ครับผม
อ่ะมาดูบนเวทีกันก่อนครับนี่ครับ
โอ้ย
เปิดเกมบุกทันทีเลยครับนักชกจากสหรัฐอเมริกา
อ่าเป็นมวยซ้ายอืมอีกคู่ครับแล้วก็ทีเด็ดของแกอยู่ที่หมัดซ้ายนะพี่อ้นนะ
อือหือ ใช่
อ่า
พยายามจะแย่ขวาครับ
เขาบอกว่า signature ของแกครับ
อืม และประเภทไม่มีดูชั้นดูเชิงเลยครับนี่ครับ จังหวะต่อยหมัดหนึ่งสองแล้วแข้งซ้ายขึ้นอ่า โอ้โหพยายาม้
โอ ยคืนด้วยศอกขวาครับอืม
นี่ครับ อ่า
อ่าแกงงหน่อยครับเพชรบ้านแหลมบอกว่าคุณเตะแล้วจับเชือกเตะนี่
อืมฮึ อ่าพยายามจะบอกกรรมการ
อืม
อืมฮึพยายามจะสวนด้วยศอกขวาครับเพชรบ้านแหลม เอาละครับจะแหลมจริงไม่แหลมจริงเดี๋ยวก็รู้ครับ
อ่า
อ่า
ล่าสุดเนี่ยแกพลิกชนะคู่ต่อสู้มาจากเวทีมวยกระบี่นะพี่อ้นนะ
อ่า
อ่า
ต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าสามสิบห้าแล้วจะหยุดไปเลยนะครับเพชรบ้านแหลมยังต่อยอยู่
อืม
อือหือนี่ครับจังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายของเจมาร์คครับ เจมาร์คโอ้โหลูกนี้ครับอันตรายครับจังหวะต่อยหมัดและตวัดแข้งเนี่ยครับ
อืม อ่า
เผลอไม่ได้นะครับ
อ่าแล้วครับต้องบอกว่าต้นๆนี้ต้องระวังให้ดีนะครับเพชรบ้านแหลมครับอืมอย่าไปรับเยอะนะครับ
อือหือ
เจมาร์กนี่อันตรายทุกลูกครับ
อ่า โอ้โหพยายามจะตัดล่างครับเล่นงานพร้อมนอกพร้อมในมาแล้วครับจังหวะเตะหนึ่งสอง อ่า เจมาร์กนี่เป็นนักชกอารมณ์ดีนะ
อืมใช่ครับอารมณ์ดี
อือหือ โอ้โห
อืม
ผมยังไม่รู้เลยว่าเจมาร์กเอ้ย
อุ้ย นี่ครับศอกมา
อือหือ
ต้องระวังครับอืมกะจะปิดเกมเกมเร็วเหรอครับอ่า
โอ้ย อ่าดูครับจังหวะศอกซ้าย อ่า เจมาร์กกับฮาวาดนี่นิสัยคล้ายๆกันครับ
อืม
อารมณ์ดี มนุษยสัมพันธ์ดีแต่อาวุธมวยนี่
อ่า ดุดัน
ดุดัน
<laughs> ดุดันเกินห้ามใจครับก็บอกว่าดุดันไม่เกรงใจใคร
อือหือ อ่า
<laughs>
พยายามจะแย่ขวาแล้วครับเจมาร์กเพชรบ้านแหลมนั้นดูยังไม่รีบนะ ดูครับพยายามจะต่อยแบบละเอียดอือหือแล้วพยายามจะดักจังหวะโต้ด้วยแข้งขวาแล้วครับ
อืม อ่า แกประเภท จอมเก๋าเหมือนกันครับอยู่ที่ว่าต้านอยู่ไม่อยู่เท่านั้นแหละพี่อ้นนะอืม
อือหือโอ้โห อ่ามีศอกมีแข้งครับเจมาร์กแล้วลงล่างโอ้โหมีแข้งอีกแล้วครับ นี่ครับระวังหมัดแกอือหือมีแข้งนี่ศอกซ้ายครับโอ้โห อย่างที่เอฟบอกเลยครับเออ ดูครับ อือหือ เรียบร้อยเลยครับ โอ้โห อือหือ นี่แหละครับเผลอไม่ได้ครับ โอ้โห ทีเดียวปิดเกมเลยครับ อือหือ เตือนมาหลายครั้งนะครับศอกซ้ายของเจมาร์กนะครับ อือหือ เดี๋ยวเรามีภาพช้าให้ดูนะครับ นี่ครับจังหวะทิ้งด้วยหมัดซ้ายแล้วเติมด้วยแข้งซ้ายนะครับ อ่าแล้ว ดู แม่อยู่ในเกมพยายามจะสวนด้วยศอกขวาครับโดนเจมาร์กนี่ผวาไปเหมือนกันครับแต่หลังจากนั้นนี่ครับ ทักทายด้วยแข้งซ้ายแล้วครับ แกมีหมัดแล้วฟันด้วยศอกซ้ายนี่ครับพยายามจะกดแขนคู่ต่อสู้นะครับแล้วฟัน หลายๆครั้งนะครับแล้วมาประสบความสำเร็จนี่ครับอือหือ โอ้โห หัวนอกพื้นเลยครับนี่ครับเต็มเต็มเลยครับจังหวะตบ หมัดคู่ต่อสู้แล้วฟันครับ สมบูรณ์แบบแล้วครับศอกซ้าย
By the way of knockout on the winner Timon Cooper.